ตอนนี้เราอยู่กับ vlogger ท่านหนึ่งนะครับภาคภาษาอังกฤษเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวว่าเขาชื่ออะไรมาจากไหนนะครับอ่ะแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อจูเลียนครับ ผมเป็นลูกครึ่งมาจากอเมริกาครับ
อ่าฮะมาจากอเมริกาด้วยวันนี้เขาบอกว่ามางานนี่เลยประกวดเวที Miss Tiffany The Next Level 2020 รู้สึกอย่างไรบ้างกับสาว transgender สมัยนี้ที่เรียกได้ว่าเก่งสวยครบทุกอย่างเลยอ่ะวันนี้ยังไงรู้สึกยังไงครับ
ใช่ครับขอบคุณที่พี่เฟย์ชวนผมมาวันนี้ครับ ผมว่าแบบผมอยากถ่ายวิดีโอ
อ่าฮะ
ที่transgender แข่งวันนี้
อีก part หนึ่งที่ไม่เคยถ่ายมาก่อนด้วย
ใช่ที่แบบคนฝรั่งอยากดูแบบไม่ค่อยเห็นเมื่อก่อนในประเทศเอง
อืม อืม
บางทีที่เมืองไทยอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ถูกต้องแต่ว่าเรียกได้ว่าเวทีนี้วันนี้วันแรกเป็นวันที่เขาแต่งสวมชุดไทยแบบจักรีเคยใส่ชุดไทยไหม
ใช่ อ๋อ ยังไม่เคยใส่ยังไม่เคย
ยังไม่เคย อ่ะเดี๋ยววันนี้เลือกคู่ไปลอยกระทงต่อได้เลยว่าคนไหนที่ได้
อ๋อ
winner จูเลียนเอาไปลอยกระทงต่ออ่ะฝากเพจนิดนึงถ้าบอกว่าจะติดตามทางเพจ
อ๋อ
channel ของตัวเองติดตามที่ไหนครับ
อ๋อใครอยากติดตามเพจของผมดูใน YouTube ก็ได้ครับ ชื่อเองเป็นจูเลียนกลาเซอร์ครับ
โอเคอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะ